ครับก็เดี๋ยวผมมาต่อนะครับ ในส่วนของ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่อยู่ ในโหมดของการวัดมุมนะในโหมดของการวัดมุมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นเลยนะฮะว่า อันแรกคืออะไรนะครับ อันแรก F1 ครับคือ0เซตนะ0เซตคือการล็อกการเซตค่ามุมนะฮะค่ามุมราบนะครับ ซึ่งตอนนี้มัน1กว่านะฮะให้มันเป็น0นะฮะ วิธีการคือเรากด F1 นะครับ แล้วก็เขาถามว่าเราจะเซต0หรือไม่นะครับ จะโอเคไหมนะฮะ ก็มี yes กับ no นะครับ F3 คือ yes นะครับเพราะมันตรงกัน F4 คือ no นะฮะ no ก็คือไม่เอานะฮะ ถ้า yes ก็คือตกลง ง่ายง่ายมากนะฮะ ก็จะเป็น0นะค่ามุมจะเป็น0นะครับ ถัดมาคือการโฮมุมนะโฮมุมนะ โฮมุมเนี่ยคือภาษาบ้านๆเราคือล็อกค่ามุมนะล็อกค่ามุม วิธีการคือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ อันนี้กล้องผมอยู่แนวนี้ใช่ไหมผมจะโฮมุมนะ ผมกดโฮทีนึงนะฮะ แล้วผมก็ เล็งกล้องไปยังจุดอื่นนะครับ แล้วผมก็กด F3 เพื่อตกลง นะฮะมุมของผมนะครับก็จะมาอยู่ ตรงนี้แทนนะฮะ นี่ นะครับอยู่ตรงนี้แทนนะ เราสามารถจะกดโฮ ล็อกไปที่อื่นก็ได้นะฮะตรงนี้แล้วก็กด yes นะค่ามุมก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะฮะอันนี้ คือการโฮมุมนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ถัดไปคือ H set นะครับ H set นี่คืออะไรนะฮะ H set คือการเซตค่ามุมราบนะ คล้ายๆกับ0เซตนะ0เซตคือเซต0แต่ H set นี่คือเราใส่ เข้าไปได้ อย่างเช่นผมจะให้ค่ามุมราบของผมอยู่ที่125 องศานะครับ แล้วก็ องศานี่ใส่จุดนะฮะ ส่วนลิปดากับฟิลิปดาเนี่ยต่อกันเลยนะฮะ 14 จุดไม่ใส่จุดนะ ก็จะเป็น ถ้าดูตรงนี้นะครับ125 องศา 14 ลิปดา 36 ฟิลิปดานะฮะ มีเคลียร์ครับกับ enter นะ กด enter นะครับ ก็จะเป็นแสดงค่ามุมอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค หน้านี้มีอยู่3คำสั่งนะครับ จะเปลี่ยนหน้านี่อยู่ P1 ใช่ไหมครับ กด F4 เปลี่ยนหน้าปั๊บเข้ามานะครับ มันจะมีอยู่3หน้านะฮะ โอเค หน้าที่2นะ หน้าที่2คือทิวนะฮะ ทิวอย่างที่บอกนะ ทิวก็คือกดเข้าไปครับ ก็คือเซนเซอร์นั่นเองนะ เซนเซอร์ ชดเชยแกนเอียงนะฮะ มันก็จะมีเปิดแกน x นะฮะ เปิด x y แล้วก็ปิดนะฮะ ความจริงเราทำงานเนี่ย ก็จะเปิดไว้ทั้ง x ทั้ง y นะ อันนี้ผม ทดสอบให้ดูก่อนนะฮะ โอเค เพราะมันไม่ได้ตั้งอยู่บนขาตั้งนะฮะ โอเค นะครับ repeat นะครับ repeat คือการวัดมุมซ้ำๆกันนะวัดมุมซ้ำๆหลายๆเซตแล้วก็ เอามาเฉลี่ยใช้นะฮะ วัดมุมอย่างเช่นเรามีจุด A กับจุด B อยู่ห่างกันเนี่ยอยากรู้ว่าง่ามุม A กับ B เนี่ยมัน คือมันรู้อยู่แล้วครับเซตวัดครั้งหนึ่งก็รู้แล้วแต่ว่าการวัดซ้ำเนี่ยคือการแบบ วัดหลายๆทีแล้วเอามาเฉลี่ยมันก็ทำให้ค่านั้นมีความ ละเอียดมากขึ้นนะฮะวิธีการทำยังไงนะฮะ เราเปลี่ยนไปหน้า repeat นะครับกด F2 นะครับ repetition angle โอเคไหมนะครับกดโอเคนะ กด yes นะครับกด yes นะ ก็จะมี0เซตนะฮะแล้วก็ V กับ H นะครับแล้วก็ REL แล้วก็ hold นะครับการใช้งานของเรานะครับวิธีการเลยนะอย่างเช่น ผมเล็งไปยังจุดแรกนะผมเล็งไปที่มุม A นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ผมเปิดเลเซอร์แป๊บนึงนะครับผมเล็งไปยังมุม A นะครับ เล็งไปยังมุม A นะฮะ เล็งไปยังมุม A แล้วก็ นะครับผมกด0เซตนะผมต้องการรู้มุม A กับ B นะผมกด0เซตก่อนนะครับกด0เซตนะ เขาถามว่าจะเซตไหมนะครับผมบอกโอเคนะ ครับจากนั้นนะครับ ผมก็กด REL นะครับ แล้วผมก็จะคลายมุมนะคลายมุมนะฮะ แล้วผมก็จะเล็งไปยังจุดที่2ของผมนะฮะเล็งไปยังจุดที่2ของผมที่ผมต้องการ นะครับ ซึ่งมุมนี้ต้องมีความละเอียดมากๆนะฮะ อย่าให้มันเกินนะครับ คำว่าเกินคืออย่าให้มันไม่จริงนะฮะ พอผมเล็งเสร็จนะครับผมเล็งเสร็จผมกด โฮนะครับ F4 นะครับจากนั้นผมคลายนะผมคลายทั้งหมดเลยนะฮะผมคลายทั้งหมดเลย นะครับ ครับ แล้วผมก็กลับมาเล็งที่ยังจุดแรกใหม่นะฮะ กลับมาเล็งจุดแรกใหม่ นะครับ แล้วผมก็กด F3 นะครับ นะครับ แล้วผมก็ เล็งไปยังจุดที่จุด B ใหม่นะฮะ แล้วก็กด F4 hold ทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาครับเราจะได้ค่ามุมที่ เฉลี่ยนะครับก็คือค่ามุมเฉลี่ยเนี่ยก็จะเป็นตัวล่างนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับ ค่ามุมเฉลี่ย ครับ ของผม error นะฮะเพราะมันไม่ละเอียดนะ โอเค นะครับ โอเคถ้าจะกดออกก็กด yes นะครับนะครับ ตรง repeat เนี่ยนะฮะ เราทำกลับไปนะครับ F3 F4 นะครับไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเราจะออกก็คือกด F2 นะฮะ มันก็จะกลับเป็นหน้าปกตินะครับโอเค ถัดไปนะครับ F3 นะครับหน้าที่2คือ V เปอร์เซ็นต์นะครับแสดงค่ามุมดิ่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะค่ามุมดิ่งนะฮะ วิธีการก็คือนะครับกด ครับกดปุ๊บค่ามุมมันจะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ค่ามุมโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสังเกตว่า นะครับถ้าผม คือตรงกลางเนี่ยนะครับราบเนี่ยจะเป็นศูนย์นะฮะ ลงมาติดลบนะครับขึ้นไปติดบวกนะแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปติดบวกลงมาติดลบนะฮะโอเค กดซ้ำก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ถัดมานะครับหน้าที่3นะครับก็มี H กับ BZ นะครับ อันนี้ครับ มันก็มีเปิดกับปิดนะ อันนี้คือเวลาที่เราไปอยู่ที่0องศา90องศา180องศาหรือ270องศาเนี่ยมันจะมีเสียงถ้าเรากดเปิดไปนะกดเปิดนะ แล้วก็กด enter ใช่ไหมครับถ้ากด สังเกตข้างบนเนี่ยเปิดกับปิดเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เปลี่ยนไปนะ กด enter นะ อันนี้ค่ามุมผมอยู่124นะผมจะเอาสัก90มันใกล้กว่านะ จะไป ถึงไหมเนี่ย นะฮะ เอาแค่นั้นนะฮะ นะครับวันนี้อยู่89กว่าๆนะฮะ พอมันหลุดออกไปมันก็จะไม่ลองนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้คือการเปิดนะครับ โอเค นะครับ เปิดปิดได้นะครับปิดก็ปิดก็กด enter นะฮะ แล้วก็ R กับ L คือการแสดงค่ามุมไปทางซ้ายกับทางขวานี่เป็น R อยู่ใช่ไหมครับก็คือตามเข็มนาฬิกาค่าบวกนะกด L นะฮะ ก็ พอกด L ปุ๊บไปทางซ้ายค่าจะเพิ่มขึ้นนะไปทางขวาค่าจะลดลง ก็สลับกันนะฮะ แล้วก็ปกติเราจะใช้เป็นหน้า R อยู่แล้วนะฮะ ส่วนนี้เป็น Compass นะครับ Compass ก็จะทำให้ค่ามุมดิ่งเนี่ยนะครับ ดูนะ ก็จะตรงกลางนะแนวราบเป็นศูนย์นะฮะ ขึ้นไปนะครับ พอไปถึง90นะไปถึง90ข้างบนนะแล้วก็จะกลับมาลดลงมาลงมาเหมือนเดิมนะฮะ นะก็คือ0ขึ้นไปเป็น90นะฮะแล้วก็ลงมากลับไม่ฝั่งก็กลายเป็น0ใหม่แต่ถ้าลงไปก็จะติดลบนะฮะ ลงไปก็จะติดลบนะครับ นะครับฟังก์ชันหลักๆมีประมาณนี้ครับ ของการวัดมุม กล้องวัดมุมทั่วๆไปที่เราใช้กันนะครับ